สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็พาทุกคนนะครับมาขับรถพ่วงข้อเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นงานวิ่งมันสำปะหลังนะครับผมนี่เลยครับผมมากันสามพ่วงนะครับกับทีมงานนะฮะ ก็จะมีอิซูซุนะครับผมโอ้คนอื่นเขาขับอิซูซุหมดเลยอ่ะของเราขับฮิโน่คนเดียวนะครับผมนี่ฮะลูกรักเรานะครับคันนี้ไม่ได้ขับนานนะครับผมเอ่อฮิโน่ห้าร้อยสิบสองล้อนะครับเครื่องสามแปดศูนย์นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปขนมันไปส่งโรงแป้งกันนะฮะตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถเรียบร้อยนะครับไป เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ออกไปขึ้นมันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งโรงแป้งกันอ่าให้ผมนำใช่ไหม
ไหมหรือใครใครรู้ทางไหมใครรู้ทางก็นำครับผม
มามาพี่ไม่ไปถูกอยู่ตอนไปอ่ะ
มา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  ตามมาครับตามมา
อุ้ย รถไฟมาที่ไหนวะ
เสียงรถไฟอ่ะเมื่อกี้
โอเคครับค่อยๆออกมานะครับผมทางแคบนิดหน่อยนะฮะ
ไม่นิดหน่อยนะครับเยอะเลยครับ
<laughs> แคบมากเลยอ่ะตรงเนี้ย
ครับผมสามข้อเกษตรเลยนะทุกคนนะ สามหน่อหล่อ
ไปไปไป
สามหน่อหล่อคนเดียวนะผมทีมงานนี้
นี่สามหนอรอคนเดียวโอ้โหไอ้ปาล์มดูดิเขาพูดโอ้โห
ไปครับไปไปไป
แบบนี้แบบนี้ยอมไม่ได้นะ
เศร้านะแบบนี้เศร้านะ
เออแบบนี้ยอมไม่ได้นะ
<laughs> อยากอยากเป็นก็เออผมอะของของผมนะพี่ อยากหน้าตาอยากหน้าตาเหมือนโอปป้าแต่เป็นได้แค่อบอบอะพี่
กว่าจะคมงมตั้งนานนะครับผมประมาณนี้นะ
<laughs>
<laughs> พี่ไม่
อยากเป็นโอ
ตายตาย
ใส่เอฟเฟกต์
ปป้า
ตาย
หน่อยได้ไหม
อยากเป็นโอปป้าแต่เป็นได้แค่อบอบอะพี่เข้าใจไหมอบอบอะกบ
ครับปาล์ม
<laughs>
โอ้จบ
ขนาด
เป็น
ละ
เล่นเองยังงงเองอ่ะ
Oppo น่าจะดีกว่านะ Oppo
มาครับผม โกโก้วะไปโกโก้ก็ได้
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
ไปไปไป ประวัติศาสตร์นะผมที่เล่นรถระบบไฟครบขนาดนี้นะทุกคนนะครบพร้อมๆกันทั้งทีมงานนะผม ไปไปไป เดี๋ยวผมก็เอาป้าย stop หักเลยนี่ เงียบกริบเลยครับผม
ตายแล้วไปดีกว่า
พี่ไหมเล่นให้พี่เกมหน่อยพี่ไหม
อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
เล่นมุกให้พี่เกมหน่อย
ไม่ไม่มุกมุกอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร
มุกของชาไข่มุกเลย
พี่รู้อะไรกัน
ไอ้ปั๊บ โอ้ยพี่โยนรั้วเลย
<laughs> ชิบหายแล้ว
มันค่อมเลนเนี่ยโอ้ไปเลยไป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 
สองสองคนนั้นสร้างคอนเทนต์อีกแล้วอ่ะ
ไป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 เขาไม่ให้เราเขาไม่ยอมให้เราแซงแล้วผม ค่อมเลนถึงกับค่อมเลนเลยนะทุกคนดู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 
ไม่บางฝุ่นผมกว้างครับ
บางฝุ่นพี่ก็กว้างพี่ก็ยัง่ไปได้
นี บางฝนกว้าง
มันเปิดไฟเลี้ยวตัวไหนแล้ววะ
ตัววงเล็บสี่เหลี่ยมอ่ะ
จะไปกดบอลใบไม้ทุกรอบเลยไม่รู้
เออกระตุก
อ๋อ
แหลกๆเลย
กระตุก
ปิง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  มีปิงครับผมมีปิงเมื่อกี้
กระตุกอะไรอะเมื่อกี้
ปิงพี่ปิง
ไม่รู้มัน
อ้าวเอ้าบางปามทำไมไปอยู่ซ้ายสุดได้อะ
โดนแซงครับ
อะไรครับเนี่ยพวก
ไม่รู้ครับมาก่อนได้ขึ้นก่อนนะครับ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงให้เลย
เออเดี๋ยวก็ยกตี้อะนะ
<laughs> ไม่คนอื่นเขาตัดออกส่วนพี่เกมเขาไม่ตัดไง
เอาพี่ตัดได้โอ้โหพี่ก็
<laughs>
<laughs>
จำนาทีตัดได้เหมือนกัน
อ่าครับมาครับมาชั่งน้ำหนักนะครับรถเปล่า
อุ้ยจุ๊บจุ๊บตูดเขาแล้ว
จริงๆอะถ้าเราเปิดไม่เกินสิบห้าวิอะแล้วก็เพลงไม่ดังเกินไปมันก็ไม่โดนนะลิขสิทธิ์อะ
เนี่ยผมเปิดยาวเลยทั้งคลิป
นั่นอย่างนั้นอย่างนั้นก็โดนกันยกตี้อะ
<laughs> แบบนั้นก็แย่นะ
ใครก็ ใครใครก็หนีไม่พ้นอะ โอ้ปาล์มเดี๋ยวกันนะ
ไอ้ปาล์มเราจะกลับรถยังไงอ่ะชิปหายแล้ว
ใช่ไหมเอาเอาหัวลงไปเลยเอาหัวลงไปเลย
อ๋อโอเค
มันขึ้นได้อยู่ฝั่งนู้นอะ
ไม่ไม่พี่อ๋อขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับหรือไม่ก็เวียนไปวนไปทางนู้นก็ได้นะวนไปแล้วก็เอาหน้ามาทางนี้ไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่อ่า อันนี้ก็ได้
ช่วยกันตักใช่ไหม
พี่ไหม
ดับเครื่องผม
พี่ไหมเอาชิดอีกนะ แขนรถ
ช่วยกันตัก
แบบ
ตักมันสั้น
แล้วผม
นี้เหรอ
เอาให้ติดติดเลย
เดี๋ยวได้แป๊บนึง โอเค
รถตักนี่ก็ไม่รู้ไหวไหมนี่
เฮ้ย
แล้วอะไรไม่รู้อ่ะเขาทะเลาะกันสองคนดูดิทุกคน
ไอ้ปาล์มผมก็พยายามถอยห่างๆมาแล้วนะมันก็ยังมาใกล้ผมอยู่อ่ะ
เดี๋ยวต้องมีคนหัวทิ่มบ้างอ่ะ ต้องมีคนหัวทิ่มบ้างแหละนะครับ
เฮ้ย มันต้องทีมแบบนี้แหละ
โอ้โหรถตักนะครับผมนี่
ให้ดูอ่ะ
ครับผม
เอาเอาเอา
แล้วรถตักคันอย่างจิ๋วลานมันนี้น่าจะไม่ค่อยมีเงินนะผม เออเลี้ยวไม่ไปว่ะทุกคนรถตักคันนี้
แรงไม่ค่อยมีนะครับ
เฮ้ยเต็มแล้ว
ยังใจเย็น
มันจะไหวไหมเนี่ยรถตักเนี่ย
ไหวพี่
ไม่น่าไหวเท่าไหร่
<laughs> ปาล์มปาล์มพุ่งลง ปาล์มลูกพุ่งลงไปเลยนะทุกคนนะ
<laughs> หัวทิ่มไปแล้วอ่ะ
<laughs> สายคอนเทนต์ครับประมาณนี้
เออ แล้วรถตักมันเป็นแบบนี้
โอ้ตักอย่างยากเลยนะทุกคนนะ
นะไม่เหมือนคันใหญ่เนาะ
จะจะคว่ำ
<laughs>
ว่าตักบิดจะคว่ำเลยพี่เมื่อกี้ผมยกแขนสูงเกินไปอ่ะ
เออก็ว่าอยู่พี่นึกว่าพี่เป็นคนเดียวเออ <laughs> ดูดิ เหมือนจะคว่ำอ่ะ
เราสร้างคอนเทนต์นะทุกคนนะ แล้วไอ้ที่ปากที่ตักมันขยับอย่างช้าเลยพี่
เออ หรือว่าเราชินกับไอ้คันใหญ่เราวะ
ใช่น่าจะคันใหญ่เออ
เออ
<laughs>
ที่มันก็แคบเนาะ อ่า
เหมือนไอ้ ตัวล้อหน้าจะหลุดอะพี่ไหม
เออ เออเหมือนเหมือนจะคว่ำอ่ะ
เสียงลากคลิปลากเมาส์ทางคลิปอะ
ใช่
มันนั่นนี่ช้า
โคตรเอาอ่ะทุกคน โคตรช้าเลยอ่ะ
เฮ้ยหัวทิ่มหัวทิ่ม
ครับผมใกล้เต็มแล้วทุกคนรถพี่ไม้ก็ใกล้เต็มแล้ว
เกมดูดิ
<laughs> ไปดิ
อย่างเหี้ยเลย รถตักนะครับโอ้
ครับผม
วับเลยไหมพี่ไหมวับเลยไหม
โหรถตักไม่ไหวเลย
ฮะ
ฮะ
วับเลยไหม
ยัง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 
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรโอ้
เรื่อยเรื่อยเรื่อยๆ
ย
เอารถพี่ไม้เต็มก่อนค่อย warp เนาะทุกคนเนาะ เออ มันขยับอย่างช้าเลยอ่ะ
พี่เกมทำอะไรพี่เกม
พี่ตักมันขยับโคตรช้าเลยปาล์ม
รถตัก รถตักไม่คือแบบเอาตักลงเลยมันดิฟไปคนละทางกับล้อเลยอะ
อ๋อใจเย็นปาล์มใจเย็น
อย่างฮะ เดี๋ยวมันไปแบบเนี้ยปาดูดิ
เราขึ้นไม่สุดไงพี่ เอาตอนแม่เต็มแล้วบอก ตอนแม่เต็มแล้วนะผม
ก็แป๊บเดียวอยู่นะ สองสามนาทีได้อยู่
อู้ล้อหน้ายกล้อหน้ายก
ขับยาก
เจอ
เกมเห็นล้อหน้ายกไหมเมื่อกี้ดิ นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู ปาปาดูนะปาดูนะปาดู
นะ
ปาดู
เฮ้ยโอ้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  my god
ว่าอะไร ไม่ ไม่เป็นไรครับยังไหว
ก็มีรถต่างหลายคันนะแต่เขาไม่ซื้อคันใหญ่คันเดียว
ใช่แปลกๆทีมงานนี้
ในคันคันละแสนกว่าบาทนี่แหละ
ทีมงานนี้แปลก
แปลกทั้งคนแปลกทั้งรถครับตอนนี้
ๆพี่ไม้ขับตัดหน้าเฉยเลยอะ ใจเต็มแล้วทุกคนอ้า
<laughs> ไอ้ปา ไอ้ปา
เฮ้ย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  เฮ้ย
เยอะ มันน่าจะเต็มแล้วแหละพี่ว่านะ
พอแล้วไปไว้ไปเอารถขึ้นเลย
น่าจะเต็มนะ ไปพอเลย
ไป
เอาทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ใส่เต็มเลยแล้วกันเอาทุกคนเนาะน่าจะนานนะผม
โอเคครับผมตอนนี้นะฮะก็ ขึ้นมันเสร็จทั้งสามคันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปส่งที่โรงแป้งกันนะครับ
ไปครับชั่งน้ำหนักก่อน
ตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนักนะครับผม อ่าของเราก็ชั่งน้ำหนักนะครับ มาดูกันว่ากี่ตันอ่ะของเรากี่ตันวะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง
ชั่งน้ำหนักก่อนปาล์ม เจ็ดตันพี่
เจ็ดสิบเอ็ดตัน
พี่เกม ปิดผ้าใบด้วยพี่เกม
มีแล้วพี่มี
<laughs> รถพี่ใส่
เออ
พี่ไม้
โคตรเยอะ
ถาม
ติดผ้าใบหน่อยครับ
ถามถามกันข้างหน้านู่น
ไม่มีผ้าใบครับ
<laughs>
ติดอะไรอ่ะ
ปิดผ้าใบด้วยครับ
ไม่รถพี่ติดอะไรอ่ะ อ๋อติดเชือกสลิง
ติดบล็อก อ่า <laughs>
<laughs>
ไปครับผม
ลงแป้งไปทางไหนครับลงแป้ง
ไปครับผม อ๋อติดอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ปาล์มนำ ไปเลยปาล์ม ไปไปไป
ไป
ไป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 
นำเลยนำเลย
แป๊บนึงรถรถรถติด
ตูดติดนะดิ
แล้วติ <laughs> ไปปีนไอไปปีนตาช่างเว้ย ล่าสุด
คอนเทนต์เยอะช่วงนี้สนใจ เอฟ ซี อ่ะ
มาแล้ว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 สามหกนะครับ
มาครับผม
รถไฟมาแล้ว
ไปครับ
ไปครับผม ไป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 
ไหนมายังอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยไฟไม่ติดอ่ะ
ไปเลี้ยวทางไหนอะปาล์ม
กลับไปตรงอย่างเดียวเลยครับไปเลี้ยวขวาตรงแยกใหญ่
โอเคครับผม
เออทำไมเซแบบนั้นอ่ะเออไอ้ปาล์มเอ้ย ทำอะไรอ่ะ
<laughs>
ไปครับยาวๆ go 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 อีกไกลไหมครับอีกไกลไหม
ไม่ไกลครับอีกนิดเดียว เลี้ยวขวานะครับ
โอเคครับผม ไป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  รถก็หนักเอาเรื่องไงทุกคนนะรถเรานี่
ไม่ใช่หนักมันหรอ
ของผมเจ็ดสิบเอ็ดตันอ่ะ เหมือนว่าของเราของเรา
นะพี่เกม
นะ
จะใส่มาไม่เต็มอ่ะ
ไม่ไม่ใช่หนักมันหรอ
ไม่คนเนี่ยอาการหนักแล้ว เออ ไปไปไปครับผม อีกไกลไหมครับอีกไกลไหม
สองร้อยกิโลครับ
ใกล้แล้วครับ
อ๋อไอโกดังโรงงานนั่นนะที่อยู่ซ้ายมือนะ
ใช่ ไม่รู้มันเป็นโรงงานอะไรอะไม่ไปส่งโรงงานอะไร
โรงงานที่เราไปเอาปูนนะพี่
อ๋อจำได้แล้ว
อ๋อแต่มันมันมีโรงงานด้านหน้าอยู่นิดนึงเป็นเป็นข้าวเป็นมันไม่รู้อะ
ไปไปไป
เดี๋ยวจะสอยท้ายปาล์มแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนี่ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไปครับไปครับ
เนี่ยด้านซ้ายอ่ะซ้ายหน้า
นั่นไงโรงงานปูนเราอะพี่เออ
โอเค
เฮ้ยเราเอาไว้โรงงานตรงแรกเลยด้านหน้า
เดี๋ยวเข้าไปเลย ตรงไหนอ่ะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ตรงโกดังอ่ะ
อ๋อตรงนี้
อ๋อ
มันครับ
ปั้ง <laughs> เออสะกิดตูดนะผม
นั่นมาแล้ว
ให้พี่ไม้คิดถึงนะทุกคนนะ
มาแล้ว
เดี๋ยวทุกคนก็ต้องคิดถึงผมแหละนะทุกคนนะผมก็จะไปเดี๋ยวว่ารับใช้ชาติแล้วว่า
อืม
เศร้า
มันจะงัด
อันไหน
เฮ้ย
ยังไงวะกดตัวไอเหรอ
ใช่
ใช่
ก็เทไม่ได้เทได้ไหม
นั่นเทไม่ได้จบ
ไม่ไม่ไปเทที่ลาน
อ่าเท เทไปที่ร้านไป
เทที่ลานเทที่ลานใช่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 
เทลานเหรอ หรือว่าเทเหมือนขี้เมื่อเมื่อวานพี่พี่เกม
เอ้ย
เฟี้ยวดีนะแบบนั้น
ไม่เราเอาดีๆดิ เอาดีๆดิโอ้โห
เออทำไมไม่ขึ้นวะ
มันไม่โหลดดิเซิร์ฟเวอร์ไม่โหลด
ใช่
คนจอย แบบเราไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่ ไปครับผมเออ เออ
เดี๋ยวเราไปดูหน่อยทำไมไม่โหลดเลยอ่ะ
โหลดแล้วผมเห็นผมเห็นผมเห็นของพี่แล้วนี่
อ๋อนี่ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เหมือนขี่เรือเลยคันเนี้ย
ไปครับผม นั่นบางฟาร์มก็มาแทรกกองของเราไง กองตัวเองมีไม่ไป ไม่ไหวเลยนะฟาร์ม
ก็ทำอะไรนี่พี่พี่เกม
ฮะ
ทำขนมเหรอ
ไม่รู้อ่ะทำร้อยมั้ง
ทำหรอ
<laughs> โอ้โห เอาเรื่องมา
ไม่รู้อ่ะ
ทำร้อยทำร้อย
อ่ะจอบเลยพวก
ไม่พี่ทำทำอะทำอาหารอร่อยอร่อยไง
อ๋อตำร้อยตำร้อยใช่ไหม
เออทำร้อยทำร้อย
ใช่
แหมเราลองไปพูดแถวภาคใต้ดูทำร้อยทำร้อยอ่ะ <laughs> ครับปาล์ม
ไม่ทำอาหารอร่อยอร่อยไงพี่โอ้โห
เออ
พวกพี่ก็คิดเยอะอะ
เอ้ยพี่บ่าวทำร้อย <laughs> เรียบร้อย
จอดตรงเนี้ย
ตำร้อยได้ผมจนได้เลยงั้น จอดตรงนี้แหละ
อ่าสามเครื่องครับผม
จอดรถไม่เท่เลยอ่ะเดี๋ยวไปนึง
ฮะ ยังไม่เตะเหรอ
ไม่จอดรถไม่เท่อะ
อ๋อแต่ยังยังยังไม่เตะเลย
พี่อ่ะ
อะไรก็ไม่เท่สักอย่างเลยพี่ไหม เออ
โอเคครับผม วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผมมาส่งมันสำปะหลังที่โรงแป้งนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ทีมงานผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ